ดราม่าซะงั้น ชาวเน็ตจวกคนเขียนบทพรหมลิขิตนี่ปี 2023 แล้ว เมียจะคลอดแต่ผัวนั่งกินหมูกระทะ เป็นอีกหนึ่งฉากที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะสำหรับละครเรื่องพรหมลิขิต EP 2 ฉากนี้รวมนักแสดงทั้งคุณพี่เดช การะเกด คุณแม่ และบ่าวในเรือน นั่งกินหมูกระทะกันอย่างอร่อย แต่แล้วแม่การะเกดปวดท้องจะคลอดลูก แต่ด้วยความที่แต่ละคนกำลังสนุกอยู่กับการกินหมูกระทะทำให้ไม่ได้สนใจการะเกดเลยแม้แต่น้อย รวมถึงคุณพี่เดชที่เป็นสามีก็ไม่สนใจเมียเลย สนใจแต่หมูที่อยู่ตรงหน้า หลังจากฉากนี้ได้เผยแพร่ออกไปค่ะ ก็มีชาวเน็ตบางส่วนได้เข้ามาดราม่าคนเขียนบทว่านี่ปี 2023 แล้วทำไมเรายังตลกกับฉากเมียจะคลอดลูก แต่สามีไม่สนใจ เพราะการคลอดลูกมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากสำหรับผู้หญิง โดยโพสต์นี้ค่ะได้มีคนเข้ามารีทวีตกว่า 7,000 ครั้งแล้ว แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนค่ะ ได้เข้ามาคอมเมนต์โดยบอกว่าเบลล่าเล่นได้น่ารักมาก เล่นดีกันทุกคนเลยชอบชอบมีภาค 3 อีกนะ อันนี้ฮาสุดไม่น่ามีในประวัติศาสตร์ แต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ชั้นดี เพื่อนต่างชาติดูละครไทย และก็มีคนอยากลองตามรอย รอบที่แล้วมะม่วงน้ำปลาหวาน กุ้งเผายังปัง feel คลอดคนที่ 4 ทุกคนเริ่มชินแล้ว ลูกคนแรกแทบจะนั่งไม่ติดเก้าอี้ ลูกคนที่ 4 มัวแต่กินหมูกระทะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ